ก็สวัสดีนะครับ นักเรียนรุ่น30นะครูก็รุ่น30นะ ก็ได้อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ก็ ทุกครั้งที่มี การจัดงานเลี้ยงรุ่นครูไร้เนี่ย เขาก็จะเป็น ลูกศิษย์ที่ดีเสมอต้นเสมอปลายถึงแม้ว่าเขาจะเข้ามาเป็นครูแล้วเขาก็จะให้ความเคารพครูเสมอ ครูไร้จะ เวลาจะมาพบครูนี่ครูไร้ก็จะมาสุภาพมากเลยนะครูครับอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเนี่ยน่ารักมากแล้วเขาก็จะพูดเล่าให้ฟังว่าครูครับคนนั้นจะมาคนนี้จะมาคนนั้นจะมาเราก็ดีใจที่ว่า จะได้พบลูกศิษย์ ปีหนึ่ง นะคะปีหนึ่งก็หนหนึ่งและคราวนี้เขาบอกเป็นพิเศษเลยว่าครูครับคราวนี้ หมอเป่งยงจะมานะผมนะ ขนาดดูซิเป่งยงมันอยู่ตั้งไกลเป็นผู้อำนวยการอยู่ตั้งไกลยังเสียสละมาได้นะเนี่ยผมว่าเดี๋ยวพวกเพื่อนๆคนอื่นๆเนี่ยก็ต้องตามมา เขาก็รู้สึกครูก็คิดว่ารุ่นนี้รุ่น30เนี่ยรักกันจริงๆครูก็ได้ติดตามผลงานหมายถึงว่า เห็นหน้าเห็นตาแล้วก็ เล่าสู่กันฟังเหมือนที่ท่านอัยการพูดเมื่อกี้เนี่ยคนนู้นคนนี้อันนี้มันก็คือแล้วก็ประทับใจ
ดูที่ชายยุ่นทำข่าวอยู่นั่นเลย
คำนี้ ไม่ทราบว่าใครเป็นคนพูดมันแฝงความรักผูกพันและก็น้อยใจนิดๆนะที่บอกว่าจะก้าวย่างย่ำก้มกับตรมดิน หรือโบยบินสูงส่งคงผูกพัน คนที่พูดคำนี้แสดงว่าเขาเป็นคนที่ผูกพันกับเพื่อนแล้วก็อยากจะให้เพื่อนทุกคนเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ในมุมไหนของประเทศไทย นะเมื่อถึงเวลาที่ มีโอกาสว่างสักวันหนึ่ง ก็มาพบปะกัน ความรักความผูกพันของเพื่อนเนี่ยมันยิ่งใหญ่ มากกว่าสิ่งใดๆมันบูรณาการกันได้หมดอะเหมือนที่ ท่านอัยการพูดเมื่อกี้คือบูรณาการกันได้หมดทุกอาชีพทุกสังคม นะคะมันบูรณาการกันได้หมดเมื่อเจอกันแล้วจะรู้ว่า เวลาที่เราพบเพื่อนแล้วรำลึกถึงความหลังเนี่ยนะ ในวัยเด็กๆเนี่ยมันมีความสุขนะแล้วก็จะคิดได้ว่าเราทำไปได้ยังไงนะ ในที่นี้ที่ท่านอัยการบอกว่า มีจำเลยก็มีหลายคน นะมีจำเลยนั่งหน้าเอี้ยมเปี้ยมอยู่นี่มีหลายคน
ต่อยไม่ต้องผมเป็นพยาน พยาน เป็นพยาน ผม ก็จะกันใจ
เป็นยังไงเนี่ย
นะครูก็
ไปเอ๊ะ
คือในความเป็นครูไง ตอนนั้นมันก็อาจจะมีโกรธบ้างอะนะแต่เราก็นึกแต่ว่าเราก็เป็นอุปกรณ์การสอนอย่างหนึ่งนะเพราะมีแต่นักเรียนชายแล้วมีครูผู้หญิงอยู่คนเดียวในตึกตรงนั้น นะคะ ก็ อยู่ได้อยู่ร่วมกันกับพวกเธอก็ตอนที่ครูเป็นครูของพวกเธอครูก็มีความสุขอะนะไม่คิดอยากจะโยกย้ายไปไหนนะก็ในโอกาสนี้คุณครูก็ขออวยพร ให้ พวกเราทุกคนนะคะ มีชีวิตที่ อยู่อย่างพอเพียง มีความสุขกายสุขใจ แล้วก็ สมหวังในสิ่งที่เราได้ตั้งใจไว้นะคะมีครอบครัวที่มีความสุขเอ๊ะแต่มีหลายคนที่ยังไม่มีครอบครัวนะนั่งๆเนี่ยใช่ไหม
บอย
หลายคนในบอยคนนึงนะ นายธนาคารใหญ่มียัง มียัง
พรุ่งนี้จะหาพรุ่งนี้จะแต่งสามีแล้วครับ
ก็รุ่นนี้ก็อายุประมาณเท่าไหร่48 49ยังไม่ช้าเกินไปนะที่โรงเรียนครูก็มีครูสาวๆหลายคนนะแวะไปเยี่ยมเยียนครูศิริพรเด็ก นะโอเคค่ะก็ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะรุ่น30ค่ะ